Take 1 demo take 2
หนูชื่อแพลว หนูอยู่กับพ่อแค่สองคน เรามีกันอยู่แค่นี้ ซึ่งหนูก็ไม่รู้สึกขาดอะไร เรามีความสุขกันดีค่ะ
หวัง demo take 3
หนูชื่อแพลว หนูอยู่กับพ่อแค่สองคน
Cut.
หวัง demo take 5
พ่อหนูประสบอุบัติเหตุ หนูไม่รู้ต้องทำยังไง พ่อหนูอยู่ที่โรงพยาบาล หนูต้องหาเงินไปรักษาพ่อ แต่ไปยืมใคร ก็ไม่มีใครให้เลยค่ะ
Cut.
ความหวัง demo scene 3 take 1 3 take 2
อันนี้เขาให้หนูมาค่ะ
หวัง demo scene 4 take 1
หนูต้องขอบคุณพรบเป็นอย่างมาก ที่ทำให้หนูได้อยู่กับพ่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ความหวัง demo scene 4 take 2
หนูต้องขอขอบคุณพรบเป็นอย่างมาก ที่ทำให้หนูได้อยู่กับพ่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ความหวัง demo scene 4 take 3
หนูต้องขอขอบคุณพรบเป็นอย่างมาก ที่ทำให้หนูได้อยู่กับพ่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ความหวัง demo scene 4 take 4
หนูต้องขอขอบคุณพรบประกันพรบเป็นอย่างมาก ที่ทำให้หนูได้อยู่กับพ่อไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ
พูดติดขัดไปขออีกทีหนึ่ง
หนูต้องขอขอบคุณ
Demo scene 4 take 5
หนูต้องขอบคุณประกันพรบเป็นอย่างมาก ที่ทำให้หนูได้อยู่กับพ่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ความหวัง demo scene 5 take 2 roll 1
โอเค ได้ เลย
จริงเหรอแต่ลุงมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอหนูไม่มั่นใจตัวเองนะ
แบบว่าหาก่อนหา ตื่นตระหนกกว่านี้อีกนิดนึงแบบว่า ตื่นตระหนก อ่ะ ตอนนี้ขอน้ำตาเลย
น้ำตา น้ำตาเทียมนะน้ำตาใครมีน้ำตาเทียม
Action สะอื้นเช็ดอันนี้ก็ได้ มาปังหันไป เข้ามา Action
ครับพ่อคุณได้ทำบัตรประกันไว้แล้ว ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยเพราะคุณได้ทำบัตรประกันไว้แล้ว
Action
ไม่ต้องห่วงนะครับพ่อคุณได้ทำประกันไว้แล้ว
หนึ่งพร้อมไหมพร้อม สามสี่
คือกูหลีตามาอีกทีไอ้กิ่งคือแบบ กูอ่ะจะถ่ายนานๆเว้ยไอ้เหี้ยไม่ได้แค่มือกูลั่นยังกูไม่ได้
เหลืออีกตัว เหลืออีกตัวหนึง
คงไม่ต้องนะ
ไม่ต้องละ
โอเคถือว่าได้ถือว่า เมื่อปางครูเห็นสายชาร์จแบตของใคร มีอยู่ด้วย สีขาว แบ่งมาในกล่อง
ในกล้องมือถือแดงอ่ะโอเคอยู่
พี่กองลุกขึ้นมา
กองเชียร์นี่ลุ้นให้ตายเลยเนอะ
บอกเลยว่าออสการ์ต้องเข้า
จริงแล้วและสกา อ่ะเข้าฉากกันเลยครับ